สวัสดีทุกๆคนนะคะ วันนี้ก็มางานแต่งงานน้องสาวเนาะค่ะเนาะก็ กำลังพากัน กินข้าวกินน้ำกันอยู่ค่ะ เดี๋ยวจักหน้อยเพิ่นสิไปตั้งขบวน ตั้งขบวนแห่แห่เจ้าบ่าวเนาะค่ะเนาะก็มาแสดงความยินดีกับอ่าบ่าวสาวนำกันเนาะค่ะเนาะเออหั่นล่ะ
นี่ยศรุ่งเรืองแล้วนี่
อืม ยศรุ่งเรือง
ไว้ก็เก่าเด้อมื้ออื่นขายของนี้ดีบอก
เออ <laughs> ไม่ได้ทอนนะจ๊ะ
ทอนมาก็ได้ทอนมา
<laughs> หิวข้าวน้ำพี่น้องกับเออ อาหารอาหารในงานก็จะเป็นหมู เป็นหมูเป็นเนื้อนะคะ ทุกคน <laughs> อันนี้ก็จะเป็นลาบดิบนะคะ
กินได้นะคะ
กินได้อยู่ค่ะ กิน ก็กินได้อยู่ค่ะ แต่ว่าก็บ่ค่อยได้กินปานใด
ว่าแล้วแล้ว
นี่กลุ่มนี่หมูยายท้องนี่
นี่กูมีว่าหันเอา
นี่อันไปนี่
เด็กหญิงของ
ไปถือไปน้ำกัน บอกกันเด้อ
จ้าโชคดีเด้อ
ไม่หอดแค่โมงนี่ไม่หอดเก้าโมง
คอยยางเดี๋ยวก็หอด
คอยยาง
นี่จังแม่นแล้วบาดนี้
ค่ะทุกคนกากาคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้สักก่อนเนาะค่ะกาขอบคุณได้หลายสำหรับการเข้ามารับชมเนาะค่ะเนาะก็เข้ามารับชมเป็นกำลังใจเนาะค่ะเนาะเออเดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายบ๊ายบายสวัสดีค่ะ